สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ช่อง Rc กินเที่ยวรถไฟนะครับ พามาดูรถไฟนะครับ ตรงกับที่ช่องบ้านนะครับ ก็มาที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ จังหวะนั้น ขบวนรถด่วนที่ ยี่สิบสี่ อีสานวัฒนานะครับ ต้นทางอุบลปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เข้าสถานีพอดีทำขบวนด้วยขบวน QSY ห้าสองหนึ่งสองครับที่เรียกกันว่าวรจักรอุลตร้าแมนนะครับ วันนี้พ่วงตู้นอนปรับอากาศชั้นหนึ่งชั้นสองมา สิบสอง ตู้นะครับ ทั้งหมดรวมทั้งตู้เสบียงแล้วก็ตู้ไฟฟ้าตำหลังด้วยนะครับ เรียกว่าผู้โดยสารเต็มนะครับ เพราะว่านี่เป็นช่วงเทศกาลนะครับกำลัง จะเดินทางกลับกรุงเทพกัน นี่ครับ ตู้เสบียงมาจอดตรงหน้าจุดที่เราถ่ายทำพอดีนะครับ ถือว่าได้ดูตู้เสบียงนะครับ สวยงามนะครับ ตู้เสบียง นี่ครับ ก็น่านั่งมากนะครับน่าทานอาหารมากเลยเสียดายนะครับ เคยนั่งขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ ทักษิณารัฐไป ไปทางหาดใหญ่นะครับ จอดสงขลาครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นหมดโควิดใหม่ๆนะครับ ยังไม่มีตู้เสบียงให้บริการนะครับ เสียดายนะครับ ตอนนั้นไม่งั้นเราก็จะได้ถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับตู้เสบียงบ้างนะครับ ครับตอนนี้หลังจากจอดที่สถานีรถไฟสุรินทร์ตามกำหนดนะครับ ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับบ๊ายบายฝากติดตามช่อง Rc กินเที่ยวรถไฟกันไปด้วย ขอบคุณครับ